สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่
จองศาสตร์ตอกลักไว้ย่านเขาฮือนี้
อัน แม่ตอกลักลูกลูกลาญาติมันบ่นั่น
ตอกหลัก
ตอกลัก
มีสามผืนของแม่
มีหอดเตรียมหลักมาตอกสาดเด้อพี่น้อง ผู้ใดย่างมาระวังหัวสักเลย
แม่น
<laughs> เพิ่นย้านสาดปลิว
แม่มาตอกจองไว้แล้ว
จองไว้
เออน่ะ
นี่บัตรจักบาทแม่
ตะกี้หลานแม่ก็อยู่นี่ล่ะออกแล้ว
บัตรละ 120
สิว่าจั่งใดจ้ะ
อันน้องหมิงน่ะ
บัตร
รู้จักบ่ลูกอยู่นำเพิ่นโดนแล้วบ่
120ยายเราว่าบ่เคยยายเรามาเบิ่งสุเที่ยวล่ะคันอันนี้มาคันสาวน้อยมา
จ้าเป็นแต่คนหลายบ่แม่มื้อนี้
โอ้หลายหลายลูก
หลายอยู่บ่
หลาย
หลายสุเที่ยนี่ล่ะ
หลายคือเทื่อนั่นล่ะ
หลายคือเจียแต่ว่าเจียนี่หลายคือเก่าติแม่
แม่นแต่ว่าอันพวกแม่นี่มั่นใจแล้วนี่เพราะว่าจังไดก็ได้พวกกัน <laughs> มันเหมา เงินนี่เพราะว่ามาแท้แน่นอนนี่ซุมนี่
จ้า ปูสาดแล้ว
จังไดก็มาแท้ มาแท้แน่นอนบอกไปแล้ว
แม่ ยานขาดเสียมากินข้าวแลงอยู่นี่ล่ะ
จ้ามากินพี่ละแม่มันจังบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศ
ว่าแต่ฝนบ่ตกห้ามเฮา
บ่ตกดอกแม่
เอ็ดคักอยู่เลยลูก
มันมาเถอะ
นั่นล่ะแม่เฮ็ดโลดมันจั่งบ่ปลิว
โอ้ยมือ
แต่ว่าอย่าหลงเตะของเจ้าของเด้อล่ะบัด
บ่ละบ่เตะละลูก โอ้ยเมื่อยตอกหลัก <laughs> เมื่อยตอกหลักลูกละ
<laughs> มีฮอดหลักมาเตรียมพร้อมอย่างดีพี่น้อง
โอ้ยตอกแม่
น่ารักหลาย
หมานบ่แม่มื้อนี้
ทุ่มเท <laughs>
เอ้ยพอได้อยู่ตัวละลูก
นี่
พอได้อัน
นั่นจังซั่น
พอได้อันกินได้อยากอยู่
นี่
ของแม่นั่นบ่กลับคันแม่นกลับได้50,000
นั่นแม่โอ้ยแม่ก็บ่กลับแน่นอนนี่ตัวเขาว่าบ่กลับตับแตก
นั่นแล้ว
โอ้ยตอกกับบ่เข้าดอกลูกมันดิน
เออ
กลับ
แก่นแหมเนาะ
ก็เสียดายเนาะแม่เนาะ
ดินแก่นแหม
เสียดายทั้งว่า
ย้ายหม้องเอาตอกเฉียงเอา
ฮะ
ตอกเฉียงเอาล่ะแม่จั่งสิได้
ตอกเสียงสิ
ระวังมือ <laughs>
คันกลับนี่โอ้ย
กลับนี่ได้เลยแม่นบ่แม่โอ้เสียดาย
อันมือข้างนี้แม่เจนเป็นเส้นเลือดตีบ
50,000 ก็ได้ใช้โดนอยู่เดะเนาะ
มันลอยแหมลูกเลาะไฟเนี่ย
แรงบ่แรงบ่ค่อยมีเนาะ
แห้งบ่ใครมีไฟเนี่ยขึ้นมานี่ย่างมากก็บ่แห้งนะลูก
ซื้อก็บ่หลายดอกซื้อหมดพันนึง
จ้ะ
เอาค่อยค่อยเฮ็ดไป มื้อแลงเป็นตาลมแรงอยู่เนาะ เบิ่งลักษณะแล้ว
จังว่ามันสิล่มอยู่บ่ลูก
ตัวใดล่ะแม่เลขล่างหรือเลขบน
336
เลขบน
มันออก663บ่
63
5 6 3 5 5
จ้ะ 563
เออนั่นแล้วบ่กลับ
3 5โอ 3 อีหยังโอ 5 5 5 6
เลขสองโตนะบ่กลับ ซื้อแต่ 336
ก็เสียดายอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
3
เออ
คันแม่นออก 653นี่เว้ย
ซื้อแต่ 336สองโตก็ซื้อ
บ่653 ที่พวกโตซื้อน่ะ
36 หั้งบ่กลับ 63เลยบ่ได้
หนูซื้อนี่
653โอ้พวกโตซื้อ
คันแม่นถูกนี่
ของยาย
53
อุ้ย เว้าเรื่องเลขแล้วปวดหัวพี่น้อง เอ้า กล้องคือเป็นมัวมัว เอาพี่น้องสู้กันไป ชึบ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  ต่างคนก็ต่าง เฮ็ดหน้าที่กัน อย่างเต็มที่นะพี่น้องนะคะ อย่าลืมนะคะมื้อแลง มาเบิ่งหมอลำเด้อนะคะ ทางอุดรธานี อำเภอเพ็ญนะคะบ่ไกลบ่ไกลทางพี่น้องกับแวะมา ให้กำลังใจพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อค่ะ ข้าวหอม ข้าวหอม <laughs> ไปซื้อของกินไหม เด้ สวัสดีค่ะแต่ยังกินแรงเนาะทางนั้น ไปบอกม่วงกินสมโอ้เอาเลยค่ะ หนูกินมื้อเช้านี่ของน้ำท่านได้เช้าอยู่ ก็เพราะความจนมา เลือดให้เรา ความให้ ก็ ได้แต่ ว่าต้องมอง หมอลำเสียงแคนเสียงพิณ เป็นฤดูฟ้าอันดังเดือคันแม่นฉันมานั่งรอแลรอแลรอนี่แม่นฉันได้เงินคักๆอีหลีอะ
เรียกกูสิว่าผีบ้าถือเลขกูซะละ ได้
ฉันเหลือใจบ่แม่นแต่เพ้อฝัน FC ก็ฝันแหมเว้าอยู่ในไลฟ์ TikTok อยู่แหม
เออได้อยู่32
อันอายุปันปันซื้อไว้แล้ว32อันก็เลยว่าอันอย่าลืมซื้อพ.ศ.เกิดเด้อ35พะนะ
มัน
เสียดาย
563
อืมซื้อ53ออก63มันเหลือใจแท้ หลุดทีละตัว
ได้ยินบ่ล่ะเจ้ากู ไอ้กุ้งถือโลดกุ้งถือกระจ้างเขาถือเลข
ทีมขนทีมพ็อปกะ ทำงานอย่างขะมักเขม้นพี่น้อง
นี่คือปูผายนั่นนี่เอาที่ไว้นั่นนี่
เจ๊สามไปอาบห้องน้ำตรงนี้บอก10 บาท 10 บาทเนาะ
ป๊าดพัดลมเพิ่นนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆของน้องอุ๋งอิ๋งเด้อนี่ นะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ปัญปันต้องลาไปแล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่ากดข้ามโฆษณานำด้วยค่ะไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย